ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมongpn นะครับวันนี้ก็อยู่เกม GTA San Andreas นะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่ผมไปเล่นหลังไมค์มาก็จะมีนี่ครับอย่างแรกเลยก็คือไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามานะครับผม แล้วก็ผมนั้นได้ทำใบขับขี่ตรงนี้ก็คือที่ท่าเรือแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับผมอันนี้ก็ทำแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็บ้านก็ซื้อครบหมดแล้วครับผมแล้วก็จีบสาวตรงนี้เพิ่มอีกคนนึงนะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยทำทีหลังแล้วกันนะครับพวกหลังไมค์เพราะว่าตั้งใจจะทำ 100% อยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำภารกิจตรงนี้กันดีกว่านะเพราะว่ามันใกล้ๆพอดีอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคไป
จับตัวได้อีกแล้วเขาเธอกึ่งหลับกึ่งตื่นจะสามารถฆ่าเธอตรงนี้ได้ถึง9แบบเลยนะ ตื่นไปดื่มกาแฟได้แล้ว คุณเลิกพูดถึงเรื่องกาแฟเถอะ มีปัญหาแล้ว จะมีคนนอกพื้นที่กำลังต้องการอุปกรณ์แต่พวกเขาไม่มีมันพวกเขาจะต้องตายในคืนนี้ก็เอาไปให้เขาเองสิฉันเอาให้เขางั้นเหรอ ใช่ทำไมจะไม่ได้ ฉันมีชาย5คนกำลังจับตาฉันดูอยู่ตลอดเวลา2คนที่เนินเขานั่นอีก1ตรงนั้นและอีก2จากดาวเทียมถ้าฉันไปคนของฉันรวมถึงฉันตายแน่ฉันยังไม่อยากตายฉันเป็นคนรักสงบนะไอ้ลูกชาย เข้าใจแล้ว เอาเครื่องบินไป แต่ยังไม่พร้อมในตอนนี้จงอยู่ให้ต่ำระยะเรดาร์มีคำถามไหม ใช่มีหนึ่งคำถามไปจัดการซะ เฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยฟังนะฟังฉันก่อนสิเฮ้ย แล้วทำไมคนพวกนั้นถึงไม่ตามฉันล่ะ โอ้พวกนั้นทำแบบนั้นไม่ได้เพราะพวกมันทุกคนเอาแต่ติดตามฉันนะสิ1ปปส1 FBI พวกรัสเซีย พวกสายลับสองหน้าหน้าคิวบาและผู้ว่าจ้างของฉันตรวจสอบและถ่วงดุลไม่มีใครสามารถจับตาดูทุกๆคนได้ เธอเข้าใจที่ฉันพูดแล้วใช่ไหม ไปได้แล้ว ตามใจนายเลยพวก
แม่งไงก็ต้องขี่เครื่องบินอีกแล้วเนี่ย และผมก็ เพิ่งนึกได้ตอนที่มันพูดถึงเครื่องบินนะครับก็ ผมได้แข่งไอ้ตรงนี้ด้วยมันจะมีที่เราแข่งเครื่องบินตรงเนี้ย ผมนั้นได้แข่งไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราแข่งครบเราจะได้ประมาณ
เธอต้องขับดีๆและต้องตามเขาไว้ไม่งั้นเธออาจจะโดนตรวจจับจากเรดาร์ใช้หุบเขาบังตัวเธอเอาไว้คุณแน่ใจนะว่ามันปลอดภัยผมจะได้เห็นแสงวันใหม่จากบนพื้นที่อยู่ใช่ไหมนี่มันแปลว่าเธอกำลังกระตือรือร้นอยู่นะ กองทัพจากอเมริกาไม่ได้อยากยิงเธอนักหรอกเยี่ยมไปเลยแล้วปัญหาคืออะไร ฉันบอกว่าไม่ได้อยากถ้าเธออาจจะบ้ามากเกินไปแบบคนที่พวกนั้นทำแต่คงจะยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้เอาเชี่ยแล้วไงแกบินให้ต่ำๆแล้วเธอจะไม่เป็นอะไรเหนือขีดจำกัดเรดาร์ บินสูงเกินไปแล้ว
รู้แล้วมันบังคับยากอะมึงเข้าใจกูหน่อยสิเพื่อน แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมนั้นได้แข่งเครื่องบินไปนะ ถ้าแข่งครบอะมันได้ประมาณ1 ล้าน1 ล้านเลยนะครับ ถือว่าโคตรเยอะแล้วก็แลกกับการ เล่นซ้ำไปซ้ำมาแม่งยากชิบหาย เนี่ยถ้าสังเกตดีๆผมก็จะค่อยๆแบบว่าขี่คล่องหน่อยนะเพราะว่าผ่านมาเยอะแล้วไงมันก็ต้องมีบ้างแหละประสบการณ์นะเข้าใจอะ แต่แม่งยากจริงตอนนั้นนะผมแบบเล่นหลายรอบมากอะ เล่นจนเวียนหัวแม่งแบบเหมือนจะอ้วกเลยอะเพราะว่าแม่งต้องหมุนไปหมุนมา และแบบมันไม่ได้อย่างใจอะ คือมันแบบ มันบังคับยากนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงบังคับยากจริงอันเนี้ย ขนาดนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเลยว่าผมจะขี่ได้ดีหรือเปล่า ค่อยๆ เลี้ยวเลี้ยว ค่อยๆแต่นี้ยังดีอย่างที่แบบว่าไม่ได้ส่งตัวยากมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทนไปก่อน เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตายไปเนี่ย ชนอย่าชนต้นไม้พอ ได้อยู่ แล้วก็ปล่อยของเราไม่ต้องปล่อยมั้งแค่ขี่ผ่านเฉยๆ โอเคอันเนี้ยกลับ เราต้องกลับไปที่ไหนแป๊บนึงขอดูก่อนเผื่อไปก่อน จะเป็น เอ้าที่ไหนวะทำไมไม่บอก เอ้าแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันยังไม่บอก เอ้าผมขี่ไม่โดนเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยว ผมขี่ไม่โดนเอาขี่ชนไม่โดนเลยจะเชื่อตัวเองเลยวะ ต่ำแล้วต่ำแล้วต่ำแล้ว เมื่อกี้ขี่ชนไม่โดนได้ไงอันนี้โดนนะ โอเค แล้วขอดูหน่อยกลับไปที่สนามบินมั้งมันเขียนอยู่เมื่อกี้นี้โอเค กลับไปบ้านเราครับ ต่ำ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 นำ ค่อยๆมีสมาธิหน่อยครับอันนี้ ขอเมมเลยขอเมมเลย ขออนุญาตเมมเลยไม่อยากเล่นซ้ำนะ ขออนุญาตเมมเลย <laughs> ขออนุญาตเมมเลย เฮ้ย แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้ามุดมันเลยเรดาร์มันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรยิงมาใส่เราหรือเปล่าหรือว่าไม่ผ่านเลย ไม่มั่นใจฮะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่อยากเล่นใหม่อ่ะ เครื่องบินมันยากนะเว้ย คนเล่น GTA San เขาจะรู้ดีไง แม่งยากจริงเครื่องบินอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ อย่าสูงเกินไปต้องพยายามต่ำไว้ด้วยนะประเด็นนะโอ้โห กูแค่ขับแค่นี้มันก็ยากเกินพอแล้ว โอเคค่อยๆเฮ้ย เสี่ยวชนต้นไม้เนี่ยติดไฟทีรู้เรื่องเลยนะครับผม ติดไฟทีนี่เริ่มใหม่บอกเลยว่าเริ่มใหม่ ค่อยๆไม่เป็นไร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  เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละ ถ้าสังเกตดีๆประมาณแบบว่าเราต้องอยู่ประมาณช่วงหินหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะนับว่าเราอยู่ต่ำนะ ค่อยๆจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอเค เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อน มันต้องจอด พยายามจอดแป๊บนึงนะต้องเลี้ยวไงวะ โอเค ได้แหละ
ต่ำต่ำต่ำ โอเคกลางล้อ ค่อยๆค่อยๆ จุดไคลแม็กซ์แล้วเพื่อน ค่อยๆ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 นะค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ จอด เฮ้ย
ไปได้สวยเขานายทำได้ดีมากไอ้หนู
อยู่แล้วไอ้น้องดูด้วยพี่ไข่ CJ ไรเฮีย โคตรยากหวังว่ากูจะไม่ได้ขี่เครื่องบินอีกนะบอกก่อน แม่งยากจริงอันเนี้ย แต่ยังดีอย่างที่เครื่องบินอันเนี้ยมันไม่ได้บังคับ ยากมากผ่านไปเยอะแล้วไง
นั่นโทริโน่จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันรู้สึกว่าอยู่ในที่แจ้งมากไปหน่อยแฮะ เธอคิดยังไงกับเรื่องนี้ แม่งเฮ้ย ผมคิดว่าคนพวกนั้นเป็นคนของคุณ ฟังนะเขาเรามีปัญหาแล้ว มีคนทรยศจากหน่วยงานอื่น พวกมันคิดว่าจะสามารถแก้สถานการณ์ต่างประเทศด้วยเงินจากกองทัพผู้เผด็จการ โดยการติดต่อซื้อขายอาวุธ เอานั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่หรอ คือประมาณว่าถ้าเราเลือกจอมเผด็จการสักคนคำนวณแล้วว่าเราต้องควบคุมมันได้ เราพยายามอยู่ห่างจากคนพวกนี้ด้วยกันมีหลักการ เพียงเพราะมันก็มีแค่น้ำที่สกปรก ได้ตกลง เอาล่ะ คือแน่ชัดแล้วว่าไอ้พวกโง่นั่นมันขโมยรางใส่กับระเบิดไปด้วย และพวกมันวางแผนที่จะไปส่งที่ตะวันออกกลางและสร้างความปั่นป่วน และทุกๆคนจะต้องแตกตื่นและนั่นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่คาว เธอชอบทำให้คนพิการไหมแค่อยากรู้อะทำให้พิการกับคนอื่นเนี่ยนะให้ตายสิยังไงก็ตามประเด็นคือเธอกับฉันคาวเราต่างเหมือนกัน ที่นี่มันคืองานสกปรกแต่ต้องมีสักคนที่ต้องทำมัน แต่ถ้าเธอทำมันพัง มันจะก่อให้เกิดเชื้อไฟลามทุ่ง ไปทั่วลาตินอเมริกาและตะวันออกกลาง ทีนี้ฟังนะ ฉันได้คุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง เธอต้องทำการสังหารไอ้พวกเวรนั่น คิดว่าไง ฮะ ฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐงั้นเหรอฆ่าพวกงี่เง่าต่างหากมาเหอะไม่อยากให้ดูเป็นแบบนั้นจริงไหมนี่สิว่าเป็นการกำจัดพืช มันเป็นงานของฉัน เอาละฉันไม่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ฉันต้องไปแล้ว โอเค ฉันไปจากที่นี่ดีกว่า
Oh my god
เทโนต้องการให้คุณวางระเบิดในเครื่องบิน การลักลอบไม่ใช่ปัญหา แต่คุณต้องรีบหน่อย
ใช้มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้านบนเครื่องบินแล้วก็วางระเบิดจากภายในนะครับผม
ขับไปที่ด้านหลังเครื่องบินก่อนที่มันจะบินขึ้น
แป๊บหนึ่งเพลง ค่อยๆเลย อันนี้ต้องขี่เข้าไปในเครื่องบินครับ เร็วๆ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 ได้ไหม อ่ะไม่ได้อ่ะ เอ้ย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 โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตกเครื่อง <laughs> เกือบตกเครื่อง ไม่ได้ใช้ตั๋วต้องรีบหน่อยไม่ใช่ คุณติดอยู่บนเครื่องบิน
ยะเฮ้ย เอารถหล่นช้าเครื่องบินเต็มไปด้วยระเบิดระวังการยิง ก็คือให้เราใช้หมัดหรือไม่ก็ใช้มีดนะครับกูจะต้องมีร่มชูชีพจากลงเครื่องได้ ลบไป ลบไปลบไปย่อกะด้านอ่ะ เคียอาตายแล้ว ระวังอันนี้ชนนะ อู้จุบ ย่
Come on in, but don't get fresh.
อย่ ย่อย่าเฮ้ย โคตรคม โคตรอันเอาไม่มี ไปจังหวะนี้แหละ โคตรคมโคตรอันตราย
Mammal.
โคตรคมโคตรอันตราย เฮ้ยอะไรเฮ้ยอย่าลุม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  ผมอยากได้ชุดแบบนี้ว่ะชุดมาเฟียแม่งเท่ว่ะ คุณมีร่มชูชีพจริงๆก็มีอยู่แล้วนะ วางระเบิด แล้วก็ออกไปข้างหลังนะครับผมระเบิดระเบิดระเบิดอันนี้เหรอ เตรียมตัวเตรียมตัว กดแล้วก็กระโดดออกน่าจะนะ ทำไมมันดูอ้วนจังวะ ผมไปอัพกล้ามมาแต่แม่งดูอ้วนชิบหายเลย กดแล้วก็โดดไปเลย ยาฮู ผ่านไหม ผ่านนะหูเดิม20,000หน่วย10 ร้อยพันหมื่นโอเค เดี๋ยวตัดไปที่ตอนไปนู่นเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันนาน รอมันลงร่มอีก โดด เอาใครโทรมา
Hey,
ไงไอ้จู่เลยก้าโง่ คาเตริน่า
Catalina.
ผมรู้ว่าเป็นคุณคุณกินอะไร
Hey, I know it's you.
อยู่ที่รัก
What's eating you, baby?
ฉันไม่ได้รักคุณอีกต่อไปแล้ว
Well, hey,
เฮ้ยงั้นเรา มา
that's just hello?
ฮัลโหล
เอ้า สรุปมันคิดถึงหรืออะไรโทรไปอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะแบบคิดถึงไงแต่ก็แบบ มันเลิกกันแล้วไงไม่ต้องมีด่าอะไรกันตรงเนี้ย อันนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าไปแข่งเราได้ล้านหนึ่งอะไปเลยทุกคนใครที่ดูอยู่ผมแนะนำให้เล่นเลย เงินเยอะเงินดีแต่แลกกับปวดประสาทแลกเอาแล้วกัน
สวัสดีทุกคนทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี นามัสเต สันติภาพข่าวน้องชายของฉัน เฮ้ยทูตนายอยู่ไหนเนี่ย แค่ตรวจดูว่านายไม่ได้ทำงานให้กับรัฐบาลแล้ว เขาอยู่ไหนล่ะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะว่าเขาอยู่ไหนอ่ะเขาแม่งเหมือนปีศาจนี่นายพวกนายโอเคไหม ทุกๆอย่างอนิจจัง โอ้เพื่อนหาก ฉันผ่านอะไรมาเยอะเจอกันมาก็มาก โอเคนายรู้ไหมว่านายทำอะไรให้กับโทริโน ไม่รู้อ่ะฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันโอ้ไม่นะพวกคนโกหกสองคนมักจะไม่ยอมพูดความจริงใส่กันนายรู้ไหม เราจ่ายเงินให้มันโกหกพวกเราและนั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจ่ายเพื่อมันงั้นเหรอไม่แล้วเพื่อนเอ๋ยไม่อีกแล้วเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวไปห่างๆเลยพวกเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยมีทุกๆอย่างเกิดขึ้นนายไม่เข้าใจเหรอที่นี่ไม่ใช่เพียงแผนที่ รถไฟกำลังจะไปแล้วมันจะอธิบายได้ดีกว่าฉัน ไอ้หนูนี่มันกำลังจะระเบิดความคิดของนายเรามีงานต้องทำนายครับเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังเอง ความงดงามที่ไม่จำเป็นต้องสัมผัส
Hey, True, do we have a plan here?
เฮ้ยทูต นายมีแผนอะไร ไหม ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวก
Hey, hold up, dude.
เฮียไม่มีแผนอะไรเลยทูต้องการให้คุณเข้าไปใน Area 69 และนำมันกลับมาให้เขาซึ่งเรียกมันว่า Black Project ที่ทำการวิจัยอยู่ด้านใน ทางทิศตะวันตกของ Area 69 มีประตูนิรภัยอยู่เปิดได้จากหอควบคุม Control Tower ชัดเคมีสปอตไลท์อยู่ทั่วพื้นที่เช็คการเคลื่อนไหวของมันและวางแผนหลบให้ห่างจากมันถ้าคุณอยู่ในแสงไฟนานเกินไปหรือยิงใส่มันเกิน2จุดคุณจะถูกตรวจพบประตูนิรภัยจะถูกปิดตายและคุณจะต้องหาทางเข้าอื่นแทน มีทหารยามตรวจดูพื้นที่ใช้แว่นตาตรวจจับความร้อนของทูที่ให้มาเพื่อให้คุณเห็นเขาในที่มืด คุณสามารถลอบเร้นหรือปีนขึ้นไปบนหอคอยควบคุมและใช้ sniper เพื่อจัดการพวกเขา มันต้องเข้าไปก่อน 5:30มันมีแว่นมาด้วยอ่ะ แต่เราไม่จะแป๊บนึงนะคลิกขวากูไปอะไรเนี่ย ค่อยๆ แต่มันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะไม่จำเป็นต้องใช้กล้องอินฟราเรดก็ได้มั้ง มันบอกให้เราลักลอบเข้าไปข้างใน อันนี้เราก็ยิงจากข้างนอกก่อนแล้วกัน เอ้ยคลิกขวา ปุ่มคลิกขวาไม่ดีแน่เลยแย่ละ ยิง ยิงโอ้ยิงไม่ได้วะ ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ก่อน ยิงขาได้ปะได้แหละ สวย มีคนเดินมาไหมไม่มีนะ ผมอยากไปเก็บก่อนนะแต่แบบไม่อยากเสี่ยงดีกว่า เฮ้ยรอก่อนโอเคไป จังหวะนี้แหละ หมอบ ยิง สวย เฮ้ยตรงนี้มีนี่ว่า ไป ดับ ขึ้นข้างบนดีกว่า เพื่อแบบว่ามองให้มันทั่วถึงไงว่ามีตรงไหนบ้าง ฮัลโหลมาตาปาเกอร์ เฮ้ยตรงนี้มีคนนี่ ใช่ไหมมันมีจุดแดงๆอ่ะ รอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมันจะโดนแสงไหมไม่โดนนะเฮ้ยมีคนวิ่งมา บางทีมันก็บั๊กอ่ะผมก็งงเหมือนกัน เหมือนมันรู้ตัวแต่จริงๆคือมันก็ไม่ได้รู้หรอก เฮ้ยมันไม่โดนได้ไงวะเนี่ย มันไม่โดนอ่ะทำไมไม่โดนอ่ะกระสุนไม่ถึงเหรอ เอาตัวนี้ก็ได้ ตาย ข้างหน้า อันนี้มีอยู่ โอเค โอเคเนี่ยอันนี้ยังยิงได้เลยทำไมอันนี้ยิงไม่ได้วะ น่ะ why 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 เอ้ยมีตัววิ่งมา หรือว่ามันเป็นแบบว่า ปฏิกิริยาของ NPC ไม่รู้ไงแต่คลิกขวานี่ไม่ดีนะ ผมต้องเปลี่ยนเมาส์แล้วมั้งเนี่ย ตังค์ก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีด้วย แย่แล้ว แย่แล้วปุ่มคลิกขวาฉัน ค่อยๆค่อยๆมีคนวะเออมีนะ ไป ดับหนึ่งผมยิงไฟตรงนี้ดีกว่า มันสามารถยิงไฟได้เอ้ย รู้อ่ะเห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ยเห็นหนอ เออมันเห็นว่ะท่านผู้ชมไม่ต้องไอ้นี่ละ
Towers are cleared to use lethal force. Repeat, lethal force. Lockdown protocols initiated. Blast doors and security tower isolated.
โถ่เอ้ย มันรู้ได้ไงไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแสงไฟพวกนี้มันส่องมาโดนผมก็ได้ผมก็ไม่ค่อยสังเกตอ่ะมันมองยากนะจริงๆอ่ะ เปลี่ยนปืนก่อน ไหนๆมันก็รู้แล้วไปเร็ว let's go boy เราต้องเข้าทางท่อ แล้วอ๋อไม่ใช่ มันบอกให้สร้างความเสียหายตรงตะแกรงอ๋อยิงตะแกรงทิ้ง โอเค let's go let's go แล้วก็ยิงอันนี้ทิ้งอ่ะ เดินทางผ่าน Area 69 ไปยังห้องแลบวิจัยซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าถึง Black Project ได้ มีเจ้าหน้าที่ทหารหลายคนลาดตระเวนตลอดการติดตั้ง อะไรวะ <laughs> ติดตั้งระเบิดเหรอ ห้องควบคุมจะช่วยให้คุณปิดกั้นการใช้งานบางส่วนของการป้องกันภายนอกของ Area 69 ซึ่งจะช่วยให้คุณหลบหนี โอ้ตรงนี้ไงมืดแต่ก็มองเห็นนะไม่ได้มืดขนาดนั้น
Installation personnel, please be aware we are at condition red.
เปลี่ยนปืน ก่อน
This is not a drill. This facility has been breached.
ชิบ
All security personnel head to the research labs now.
เฮ้ยปืนที่แรงที่สุดในเกมแกลลิงกันไง อุ๊ยยิงโดนได้ไง เห็นได้ไงเปลี่ยนปืนดีกว่าไม่ไหวแล้วไป ไม่อยากใช้อยากเก็บไว้อะ ไม่เอาเดี๋ยวเก็บไว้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  ปะ
มันอยู่ตรงเนี้ย อย่ามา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  แรงนะบอกก่อนไอ้พวกปืน M16 เนี่ย อ๋อต้องเดินทางนู้น หลับไปซะหลับไปซะเอาเด้งเลย เด้งไปเลยน้อง อยากใช้ดีกว่าเอ้ยไม่เอาเดี๋ยว ลูกซอง ไม่เป็นไรปล่อยไปชาวบ้าน ลูกซองระยะไกล ลูกซองระยะไกล มันมีข้างล่างตรงตีเรา โอ้ไม่นี่ไงนี่ไงลูกซอง ลูกซองระยะไกลโคตรแรงบอกก่อน ไม่มีคนนะ โอเคเราปิดระบบ แซม ระบบแซมคืออะไรไม่รู้อันนี้เมืองจำลองครับ ว้า ให้ดูแค่นี้แหละแม่งมืด ไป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  แล้วเหมือน biker มากกว่าเนี่ยเราไม่ได้เหมือนอะไรเลยตอนแรกผมจะแต่งตัวแบบให้เหมือนมาเฟีย มันไม่เหมือนมาเฟียเลย แม่งเหมือน biker มากกว่า มีคนไหมเนี่ย ตรงนี้มีปะล่ะ ปะล่ะปะล่ะ ดีนะมีเกาะ M16 แรงนะเนี่ย เอ้ยนี่ก็พูดไม่หยุดเลยเงียบดิ เงียบดิเงียบดิ แม่งเอ้ย ทำไมมันวิ่งไม่ได้อะหรือว่ามันอยู่ในอาคารเลยวิ่งไม่ได้ ไปยังที่ซึ่งแบ็คแจ็คถูกเก็บไว้ค้นหาคีย์การ์ดเพื่อเข้าถึงครับผมมันบอกให้เราหาคีย์การ์ดก่อนนะคีย์การ์ดคีย์การ์ด
ได้โปรดอย่าใช้ความรุนแรงอีกเอาบัตรไปเลย
เอาหาง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย Black Project ตั้งอยู่ที่ด้านล่าง Black Project Black Project Black Project ผู้บุกรุกได้เข้าห้องวิจัยทหารทุกคนไปที่ห้องวิจัยทันที Black Project เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า Black Project คืออะไร ที่ทูตมันต้องการ เราเก็บไว้ใช้เองไม่ได้เหรอเนี่ย เงียบเงียบ ทำไมอันนี้มันดู frame rate มันดูตกๆวะอันนี้ ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เยอะๆเกือบ เฮ้ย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  หมด ไป เนี่ยแหละโปรเจกต์ Black Project หรือเปล่า คุณพบสิ่งที่ทูต้องการแล้วคุณต้องหลบหนีโดยใช้ชุด jetpack เพื่อบินออกไปจากด้านบน ไปหาทูส แต่ออกจากตรงนี้ก่อน
โอ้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 
All military personnel
เฮ้ยกูจะโดนใส่หรือเนี่ย เขาออกไปนั่นคือโครงการราคา60 ล้านนายพลมินอยู่ในสายแม่ง60 ล้านอ่ะ60 ล้านดอลลาร์ ก็ตีไปดีเท่าไหร่อ่ะเราสามารถยิงมือเดียวได้ แต่เราจะยิงทำไมอ่ะ ของที่มันแบบว่าแพงขนาดนี้ทำไมไม่มีตำรวจตามล่าเราเลยวะแต่ปกติแล้วถ้าเราเข้าไปในนั้นนะคือเราโดนประมาณ5ดาวเลยนะ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นภารกิจไงดาวเลยไม่ขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จังหวะนี้ก็เอาไปให้ทูส มึงเอาไปทำไมอ่ะ ขอได้ไหมอันเนี้ย <laughs> เอาไปใช้อะไรอย่างได้เลย สะดวกไปด้วย สะดวกแบบเบิ่มๆ บางทีผมอาจจะพูดผิดหรือว่าอาจจะพูดแบบลิ้นพันลิ้นพันก็ต้องขออภัยนะผมเป็นร้อนในตรงลิ้นอะแม่งพูดโคตรลำบาก ถึงแล้ว ว่าแต่ทูสอยู่ไหนอ๋ออยู่ในรถ เขาว่าไงพวกเนี่ยไปเลยในคนเก็บมันไว้ที่ไหนสักแห่งให้ไวเลย ได้สิเดินทางดีๆนะพวกเฮ้ยเราก็ คนเมืองเนี้ยไม่ชอบให้ถามอะไรก่อนงั้นเหรอ
In the town?
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ไง
Carl,
เขานี่ฉันเองทูธ เรามีชะตาต้องเผชิญกับพวกในอีก 5 นาทีนี้นายอยู่ไหนเนี่ย ที่สุสานเครื่องบินที่นายอยู่นั่นแหละ
Been hanging around.
แล้วมันยังไม่หมดนี่ภารกิจนี้ ไปเลยต่อเลยเพราะมันเป็นรูปเครื่องบินตอนแรกผมตั้งใจว่าถ้าเครื่องบินหมดก็พอแต่ยังมีต่อนะ ต่อก็ไปดิ อยู่ตรง สุสานเครื่องบิน เพิ่งสังเกตว่ามันก็เป็นสุสานกันนี่หว่าเพราะมันมีซากเครื่องบินเยอะไปหมดเลยนะเกือบจะจบ part แล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่ดีนะมันมีอีก เฮ้ย ออกมา spawn ทำไมต้องเด้งแรงขนาดนั้นด้วยไม่เข้าใจ ให้ตายสิเจ้าโง่นั่นหายไปไหนเนี่ย
โอ้บาจิโง
เฮ้ยระวังหน่อยสิเพื่อน ยุคสมัยใหม่เริ่มขึ้นแล้ว ว่าไงนะ ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าคำโกหกเขาวันนี้เราจะได้รู้ความจริงทุกอย่างโอ้ฉันแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วฉันได้ยินมาว่าความรู้สึกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของโลก เพื่อนฉันพยายามแล้วแต่ฉันบินเจ้านี่ไม่เป็นอ่ะเธอทำได้ดีกว่า ลงจอดที่รถไฟสังหารยามและไปขโมยของมา โอ้เหรอ แล้วของอะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้นายก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ ฉันเริ่มคิดว่านายเพ้ออยู่คนเดียวแล้วสิ มันหมายความว่าไงนายไม่รู้งั้นเหรอ เธอต้องไปขโมยคำตอบมา ฟังนะ ใช้เจ็ตแพ็กนี้บินไปลงจอดบนรถไฟแล้วก็ขโมยอะไรก็ตามที่พวกมันไม่อยากให้เราเอามา ฟังสิ พวกมันกำลังมาแล้ว เราต้องไปแล้วขอสันติภาพมาสู่โลกนะเพื่อน อะไรวะเนี่ยแม่งให้ไปขโมยของแต่ไม่รู้ว่าจะไปขโมยอะไร ไกลไว้เนี่ย ก็ไกลอยู่ แต่ครั้งนี้เราได้ใช้ว่ะ jetpack อะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ ดูช้าๆนะ แต่ก็ดีกว่าแบบ ขี่มอไซค์ที่ต้องคอยเลี้ยวตามถนน มันก็เหมือนเครื่องบินดีๆเนี่ยแต่ก็แบบดีกว่าหน่อย <laughs> ดีกว่าหน่อยดีมากๆเลยดีกว่าเนี่ยเพราะว่าบางอันผมก็รู้จุดตรงที่ไปเก็บแกลลิงอะ ถ้าไปเอานะบอกเลยโอ้โหแม่งเอาไปฆ่าบิ๊กสมุกตอนหลังนะหวานเจี๊ยบเลยเราต้องไปตรงรถไฟใช่ปะ มันขยับเอาไว้จุดเขียวๆ เออว่ะ ใช่ผมต้อง ไปตรงรถไฟ ยิงลัง ทำไมมีคนด้วย ผมต้องยิงลังไหนวะอ๋อลังสีเขียวกูจะตายนั่นเนี่ย เด็กลังนึงลังข้างหน้า ถอยห่างหน่อยผมไม่มีเกาะ แม่งยิงแรงเกินเกาะหายหวบ มันมีทหารคุ้มกันด้วยวะ โอเค ตรงนู้นไง ใช่นั่นเก็บเหยือกสีเขียวมา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อย ได้ปะเนี่ย เกือบโดนรถไฟชน โอ้โหรถไฟเกือบเบียดตายแป๊บนึงผมจะตายวะแย่ละ ต้องถอยห่างหน่อย ทำไมมึงต้องมาเหลืออันสุดท้ายให้กูด้วยเนี่ยไอชิบหายแล้วเข้าอุโมงค์ อย่าเข้าอุโมงค์อย่าเข้าอุโมงค์ โอเคได้แล้วไปแล้ว เฮ้ยเจอกัน บินดิบินบินโอเคกลับไปหาทูตครับผม แถมโดนตำรวจด้วยแถมติดดาวอีก2ดาว เกือบตายดีนะมีเกาะ ไม่มีอาจจะสมอแดดได้เลยนะ ก็แอบ easy ว่ะ easy ว่ะ easy แหละผมรู้สึกว่าตอนนี้เงินผมเยอะมากเลยแต่ผมไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วตอนนี้ โอเคตรงกึ่งกลางตำรวจมาพอดี อย่านะตำรวจ ผมมารอตรงนี้เลยเหรอโอเคถึง quest ไป ได้มาไหมเพื่อน ฉันได้บางอย่างมาเอามาให้ฉันดูหน่อย ว้าวทุกอย่างต่างออกไปแล้วตอนนี้ นี่คืออะไร ทุกๆสิ่ง พวกมันเรียกสิ่งนี้ว่า Year Zero และฉันจะติดต่อไป เดี๋ยว อะไรเนี่ย แล้วเจอกัน CJ แม่งก็งงๆอ่ะ เอ้า อะไรของมึงวะเนี่ย เอ้า เราได้ตังค์ด้วยว่ะ เย้ ได้ jetpack อีก อู้เย่ very good เลย ได้ตั้ง 10,000 อ่ะ โอ้ โคตรแจ่ม เตะฝุ่น เตะตังค์ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม ทำเสียงหล่อ
100 liters, they won't fit in one SUV. SOS. Somebody rescue me, I got too many, got too many, many, and I got, it can last me the next 2 weeks. Alright, let's send the address through, please. SUV, the outside white, the inside brown like Michael Jack. More time and better line.